ให้ยาไม่เปลี่ยนเลยสารพัดใจไม่ได้กลับมา
ให้ยาของเนนชอบกินหีหมู ผมชอบผมชอบชอบกินหีหมู
อะไรอะไรนะเด็กกำพร้าเด็กกำพร้าว่าไงนะ
ผมชอบกินหีหมูกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ยิงแม่งเลยยิงขำแม่งเลย
เฮ้ยพี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน
เราคือ เราคือแบ็กแมนชายนี่นะ แบ็กแมนชายนี่
อะไรไม่รู้
แบ็กแมนชายนี่อ่ะ Made in China นะ
เออแบ็กแมน แบ็กแมนไชน่า ลือลือ
ตัวมัน
ลือชอบเจี๊ยหีหมูจิ้มซีฟู้ดไหม
ว่าทุกอย่างยกเว้นพวกกับเก้าอี้
ว่าจะกินทุกอย่างที่เป็นหีหมูหีเป็ดหีไก่ว่าจะจิ้มซีฟู้ดหมด
เชี่ยอะไรเนี่ย
กูไม่อยากจิ้มซีฟู้ดอยากจิ้มหน้ามึงอะ
สิ่งเจียอยู่อีกสิ่งนี้หัวชาย
เจียยู่อีกขอดูหีได้ไหม
โอ้ใจเย็นๆนี่พวกลือจะมาแอบกินหีหมูของอ้วไม่ได้นะอ้วต้องไหว้แฉงเม้งของอ้วก่อง
อ้วไม่อะไรจะบอกอ้วไม่อะไรจะบอกเรือ
ว่าอะไร
ตั้งแกฟังนะ
ว่าอะไร
เออนั่นแหละ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยกูรู้แต่ชูชีชูชี เสียงคายต่อการ เสียงใครต่อกัน
เสียงคน
พวกลือต้องใจเย็นๆค่อยๆคุยกันอย่ารีบอย่าตบอย่าต่อยกัน
ใจเย็นๆแต่ก็ร้อนหน่อยไม่ได้เหรอช่วงนี้ร้อนนะเว้ยเอ้ยเฮียที่ลำปางไม่ใช่
หรืออย่าพูดอย่างงานหรือต้องใจเย็นๆช่วงนี้ก็จะเข้า
ใจร้อนไม่ได้เหรอต่อยกันป่ะ
ใจเย็น
ๆวะอีไลมึงอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ตุกจริงแล้วว่าต้มของกินไว้ให้พวกลือเต็มไปหมดเลย
ต้มไรต้มไร
พวกหีหมูหีเป็ดหีไก่
เชี่ยอันเล็กนิดเดียวขนาดนั้นนะนะจะแดกได้ไง
ว่าทำหลายอันหรือก็แบ่งกันกินมันมีสองกลีบ
เดี๋ยวมีสองเป็นสามกีบไม่ได้เหรอพอดีแบบไม่ค่อยชอบสองกีบเท่าไหร่
อัวหั่นมันเป็นสองกลีบหรือก็แบ่งกันกินจิ้มกับซีฟู้ดนะ
ไม่จิ้มซีฟู้ดอ่ะจิ้มหน้าก่อนเลยจัดเลยที่ต้มหี
หรือไม่อยากกินเลย
กินอะไร
หีหมูหีเป็ดหีไก่หรือก็ชอบให้ว่าพูดซ้ำ
ไอ้เชี่ยกูไม่รู้ว่าตา แม่งแบทแมนนี่มันมาถึงขั้นนี้แล้ววะเฮียพระบุตรพระจิตและพระบิดาโปรดโปรดโปรดให้อภัยด้วย
ว่าว่าเป็นแบ็คแมนใช่นี้
แบทแมนเชี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งแบทแมนเวอร์ชันอาเจกอะเฮียอาเจกนั่นมันผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
หรือใจเย็นๆหรือใจเย็นๆอุหรือไม่อยากกินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนอื่นเข้ากินกันก็ได้
กินอะไร
หีหมูหีเป็ดหีไก่หรือให้อ้วพูดซ้ำอีกแล้ว
สัตว์เอ้ยอ้าเจ็บโอ๊ยกูไม่น่าเอาคนหลุดขำเลยอ่ะเจ็บเลยอ่ะกูต้องไปแดกยาแก้ปวดละเดี๋ยวมาแล้วกันไปแดกยาแก้ปวดละ
อ่าอ้วว่าอ้วว่าพี่ขี้นี่น่าจะเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหม
หรือว่างั้นเหรอ
ว่า
ว่างั้นแหละ
ここญี่ปุ่นじゃないอ่ะ
อ่า
คงญี่ปุ่น
อายาหรือคือของญี่ปุ่นที่ชอบเอาขี้ไว้บนหัว
ไทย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 จีนだよไทยจีน
โอ้ไอยา
ยังไม่ได้หนี
ยูหนีไอทำไม
อย่ามาโม้
ยูหนีไอยูหนีไอยูหนียูหนีบอกยูบอกว่ายูไปแล้วแล้วยูก็เดินหนียูเดินหนีไอยูหนีไอไม่กี้ยูหนีไอยูหนีไอยูหนีไอ
อุ้ยเออสวัสดีครับคุณโนปิ
เอาเอาเพื่อนกายเหรอเอาคนเมื่อวานนี่หว่า
Yo yo what's up man
อายาถ้ามาเสียงน่ารักจังนะ ชอบจังเลย เสียงน่ารักจัง
ยูชอบเสียงไอเหรอยูชอบเสียงไอเหรอ
อายาโอ้ไม่ชอบเสียงลือหรอกเจ้าแม่งน้อย
ทำไมโอ้ไม่ชอบเสียงเรือเสียงเรือไม่น่ารักหรอไอทำปากแมวแล้วนะไอเอานิ้วชี้ประกบกันแล้วเราไม่น่ารักหรอ
เสียงลือเหมือนรูตูดม้าที่เบ่งตดออกมา
ผมไม่ได้
สวัสดี อ้าวอีหานี่เป็นผีอีหานี่เป็นผีมันหายตัวได้อ๋อนี่ไงวะนึกว่าลือเป็นผีนะหายตัวเฉยเลย
แบทแมน
ว่าไง
แบทแมน
I'm Batman
You are Batman
Yeah I'm Batman Batman Chinese
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิได้สิอ้วมามีปากกานะเอาตรงนั้นเซ็นได้ไหมอ้วมีพกมาแค่อันเดียวเอง
เซ็นมาแล้วเซ็นเซ็นเลยเซ็นมาแล้วลองครับ
อ้วยอมใช่ไหมเอาแค่หันหันหลักปากก้มเดี๋ยวอ้วเซ็นให้ชุดเธอน่ารักจังครับโจ๊ะคึมคึมโจ๊ะคึมคึมชื่อตรงเสื้อน่ารักดีรู้สึกหัวเข่าคุณจะช้ำไปหน่อยนะคุกเข่าบ่อยใช่ไหมล่ะโจโกะโจโกะอย่าทำตาแบบนั้นเลยผมรู้สึกหวั่นไหวเหลือเกินดูหน้าตาคุณแล้วผมรู้สึกอยากจะตะโกนโอ้เซ็กซี่ โย่สวัสดีจ้าทำอะไรกันจ้าให้ตายสิมานั่งดูอะไรกันเนี่ยกรุณานั่งห่างๆต้นหญ้านะคะเดี๋ยวมันก็จะแทงกระจิ๋มนะ เฮ้เจ้าหนูน้อย อย่าไปคุยกันตรงมุมแมปเดี๋ยวจะตกลงไปนะ
ไอ้กูเขินกูเขิน
กระเถิบมาหน่อยสิจ้าอย่าไปอยู่ตรงมุมนั้นกูพูดไม่ทันขาดคำมึงตกไปแล้วเนี่ยฮัลโหลสวัสดีจ้าอ่านี่โวสารพักใจนะครับน้องหัวสีชมพูกรุณาใส่เสื้อมิดชิดหน่อยได้ไหมจ้าคือหน้าอกหน้าใจมันโผล่มาอย่างนี้มันทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยพอดีวันนี้ผมใส่กางเกงหนังมาด้วยครับมันตึงเกินไปแล้วมันทำให้ผมปวดผมพยายามจะไม่มองแล้วแต่มันทำให้ผมมองตรงนั้นตลอดเวลาใครก็ได้โอ้ยตายเถอะผมอยากจะตะโกนโอ้ยทำไมนมใหญ่จัง เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยผมอยากฟังอะอะไรใหญ่ๆยาวๆนะครับ
บ้องข้าวหลามครับอย่าคิดมาก
โอ้ยแต่ที่ผมชอบบ้างข้าวหลามอะสอดไส้ครีมด้วยปกติข้าวหลามเนี่ยผมชอบอมเล่นด้วย เฮ้ยมีให้ผมไหม
ใจเย็นใจเย็นกูว่ากูได้กินคนใจเกเรแล้วแหละ
ใครอยากอมข้าวหลามมาตรงนี้เลยครับมีพี่แถวนี้เขาขายข้าวหลามมาให้อมด้วยจ้าเข้าหม้อเร็วน้องมุมแมป
ข้าวหลามอมได้เลยสัตว์เขาพาไม่แก่กินไอ้เยี่ยมใช่อมไอ้สัตว์
ผมเข้าใจผิดมาตลอดนะเนี่ยให้ตายสินี่กูอมมาตลอดเลยเหรอ ฮะ
ฮะ อะไรนะ
อาจจะอมคนละอย่างก็ได้มั้ง
เฮ้ยน้องมีไอติมกล้วยเปล่าวะ
ผู้ชายคนนี้ ยังคงอับตีเหมือนเดิม
คุณตีน โอ้ให้ตายที่คุณเท่มากอ้าวคุณนี่ตัวเบลเลอร์นะแต่หำไม่มีเลยอะอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย
มันหาว่ามึงควยเลยใครดียอมอ่ะมันหาว่าหำมึงเล็กนะเว้ยมันหาว่าหำมึงเล็กมึงยอมได้ยังไงวะ
หำนายหายไปไหนอ่ะ
แล้วพ่อแม่นายหายไปไหนวะแบทแมน
เฮ้ยกูมึงแปลงคอเกตด้วยนะกูเหม็นก็เกิน ใจเย็น
ดิกวนส้นตีนอ่ะอยากแดกหำมันกูอยากกัดควยมันไง
นี่ผมผมกวนส้นตีนตรงไหนนะผมไม่ได้กวนส้นตีนซะหน่อยนะแหวนน้อมให้ตายสิ
มันกวนตีน
ไม่เวนอมเขาแค่คุยปกติเวนอมมึงไม่ไม่สามารถหาว่าเขากวนตีนได้เวนอม
ไม่แต่มันกวนตีนกูไม่โอเค
กูระเบื่อมัน
High five high five high five
เขาเลิกเล่นแล้วหรือเปล่าไฮไฟอ่ะตอนนี้เขาเล่น Facebook กันนะ
เอ็ดดี้ใช้ขาคนได้ใช่ไหม
ได้เต็มที่เพื่อน
อย่าไป ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว
มึงเอาเพลงมาจากไหนเนี่ย ใจเย็น เวนอม ใจเย็นๆสิเอ้า
เดี๋ยวเวลาบูลลี่เพราะว่ากูคือบูลลี่แม็กไกว
สวัสดีเบเดอร์
I want to put some dirt in your eye, bitch. Imagine not having a, imagine not having a parent. Imagine don't have a, a dad and a, and a mom. Hmm? Hmm? Hmm?
นี่ถ้ามึงคุยกับกูขนาดเนี้ย
Imagine that.
มึงคุยกับกูใกล้ขนาดเนี้ยมึงไม่เย็ดตูดกูเลยวะไอ้ห่า
เอ้ยพีเตอร์
คุณไม่เคยเห็นแบทแมนเป็นอย่างนี้แปลกมาก
แบทแมนมาอยู่เมืองไทยพวกนี้สายเปลี่ยนไงผมแบบ
ปีเตอร์มึงอยู่ไหนเนี่ย
แบทแมน Pizza time
เกิดอะไรขึ้นปีเตอร์
Pizza time
มันดูไม่เหมือนชุด
ตอนที่ครู
Pizza Man
ดูเหนือ
แมน
เหมือนนายเป็นอีสูอีสายเลยสไปเดอร์แมน ตุ่มเม็ดเบลเลอร์เลย
ไอ้เหี้ยหำเล็กนิดเดียวน้องสัน
อะไรของเป็ด
น้องน้องพี่พี่ไม่พูดภาษาจีนครับ
อัวอัวเป็นคนจีนมาจากแผ่นดินใหญ่ชอบกินทุกอย่างที่มีสี่ขายกเว้นโต๊ะกับเก้าอี้
เฮ้ยอันนี้ได้วะกูชอบมุกนายวะ
เฮ้ยราทารอส
ราทารอสแปลว่ายาแก้ปวดเหรอ
ใช่เลย
<laughs>